เพื่อกันความผิดพลาด แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือลูกค้าอาจจะเห็นภาพ perspective ของทางดีไซเนอร์ซึ่งเป็นภาพที่สวย แต่เป้าหมายของเราเนี่ยคือเราจะต้องดูเรื่องของฟังก์ชัน แล้วก็เรื่องของโครงสร้างตู้เป็นหลักด้วย บางทีดีไซเนอร์เขาดีไซน์มาเนี่ยแต่เราจะเจอปัญหาคือโครงสร้างมันไม่แข็งแรง เราก็จะแนะนำลูกค้าว่าจุดเนี้ยถ้าเพิ่มแผงให้มันหนาขึ้นอีกหน่อย มันจะรับน้ำหนักได้ดีกว่า หรือบางทีเนี่ยเราจะต้องไปคำนึงเรื่องจุดสำคัญในการยึดหรือว่าการติดตั้งตู้ติดตั้งแผง พวกนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเราจะต้องมาทำวางแผนว่าอันนี้ควรจะต้องทำเมื่อไหร่ อันนี้ไปเมื่อไหร่สั่งของเมื่อไหร่ เช็คหน้างานเมื่อไหร่ อันนี้ต้องว่ากันไปทีละส่วนนั้นงานมันจะไม่ใช่แค่ว่าทำตู้เสร็จแล้วยกไปตั้งจบ แต่ว่ามันมีดีเทลที่จะต้องตามหลังอีกหลายส่วน